สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปี 2521 นะครับนะเนื้อใบลานนะครับนะหัวไหล่ขวามือนะครับจะยกนูนสูง แต่จะ slope ลงไปแต่ฝั่งซ้ายนะครับนะจะยกนูนสูง หัวไหล่ซ้ายจะยกนูนสูงกว่าหัวไหล่ขวา นิ้วฝั่งขวามือครับวิ่งลาดยาวมาแทบจะชนขอบด้านหลังเลย นิ้วรองท้ายจะวิ่งมาแค่ครึ่งเดียว ลักษณะพุงจะป่องนะครับ ใต้ท้องนะครับนะจะเป็นลักษณะเป็นร่องกรีดลงไปคมๆเลยครับเห็นไหมครับเข่าขวาจะคอดยาวยกขึ้นสูงกว่านะครับเข่าขวาคอดยาวกว่าฝั่งซ้าย นะครับนะพระที่ไม่ได้ใช้นะครับจะมีลักษณะเป็นคราบแป้งขาวๆครับนะครับนะเป็นแป้งโรยพิมพ์นะครับจะต้องมีรอยปลิ้นเล็กๆน้อยๆครับปลิ้นมาด้านหน้านิดๆหน่อยๆครับนะครับพลิกด้านหลังมาครับตัวสระอูนะครับจะหักงอนมาด้านหน้าแล้วก็โค้งลงโค้งหักมาด้านหน้าแล้วก็ลงล่องขึ้นมา วัดประดู่ฉิมพีครับคำว่าวัดครับไม้หันอากาศจิกเข้ามาด้านหลัง แล้วก็ขึ้นมาด้านหน้าสะบัดหางไปคมๆครับจะจิกหัวคมๆนะครับก็ตวัดหางขึ้นไป ลักษณะรอยย่นเป็นหลุมๆนะครับเหมือนหนังช้างนะครับนะเห็นไหมขอบบางองค์ติดชัดก็จะเป็นรอยตัวตัด ถ้าติดไม่ชัดก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับนะครับขอบจะเรียบไปเลย ยินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นหลายหมื่นนะครับนะท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ